สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายทอดสด เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ เราจะให้ดูว่ารถเราเวลาโดนน้ำ หิมะลงเยอะๆ เราทำกันยังไง มาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวกับ นี่นะคะ สภาพรถ นี่คือสภาพรถ ภาพรถที่ว่าหิมะเต็มรถไปหมดเลย แล้วเราก็จะ ปาดมันออกอย่างนี้นะคะ ปาดหิมะออกจากรถ อุ้ย หนามากเลย ทำงานแค่ 8 ชั่วโมงจอดรถไว้แป๊บเดียว จอดรถไว้ 8 ชั่วโมงทั้งวันนะคะ ก็จะเห็นถ้าหิมะลงเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้ อึ๊บ แล้วรถของเราก็จะ มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย นี่ข้างบนหลังคานะคะ ต้องเอามันลงไปด้วย เพราะไม่งั้นเวลาเราขับ มันจะไปเป็น อันนี้ให้คนที่เขามาข้างหลังเราได้ ออกให้หมด ไม่งั้นจะโดนตำรวจจับ นี่ต้องอ๋อเย็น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  เวรกรรม เดี๋ยวว่าสนุกนะคะ อยู่เมืองนอกไม่ได้สบายอย่างที่คิด ทรมานสุดๆ กับความหนาวเย็น ต้องเอาหิมะออก จากรถ <laughs> แต่ถ้าเป็นจอดที่บ้านก็โอเคหน่อยมีความร้อน แต่ถ้าจอดที่ทำงาน ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่คือข้างหลังนะคะ เราก็ต้องปาดมันออก เฮ้ย ดูมันหนามากมากเลย ใช้เวลานานเนี่ย โอ้เย็นมือ เย็นมือ มือเย็นเย็นแข็งหมดเลย เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย กวาดหิมะออก ดูแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวเอาหิมะออกจากรถกันนะคะ มันหนาวมากๆ บ๊ายบาย